สวัสดีครับสำหรับคนเกิดปีมะโรงและลูกหลานพญานาคอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ วันนี้อาจารย์จะพาไปกราบพระขอพรที่วัดที่มีเจดีย์ประจำวันเกิดของคนเกิดปีมะโรงครับ แต่ก่อนอื่นท่านใดที่เห็นคลิปนี้ให้ระลึกรู้และอธิษฐานขอพรไปด้วยกันครับ เสมือนทุกท่านมาขอพรด้วยตัวเอง วัดนี้ชื่อวัดพระสิงห์ครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่และเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวเชียงใหม่ บรรยากาศของวัดถึงแม้จะเริ่มมีผู้คนและนักท่องเที่ยวทยอยเข้ามากราบไหว้บูชา แต่ก็ยังไม่สามารถบดบังความสวยงามของวัดได้ครับ ตามตำนานเล่าว่าเมื่อก่อนวัดนี้ชื่อวัดลีเชียงพระ เมื่อสมัยพระยาคำฟูเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์มังรายพระองค์ที่สี่ สืบเชื้อสายมาจากพ่อขุนเมืองราย เหตุเกิดเมื่อพระยาคำฟูไปส่งน้ำที่แม่น้ำ แล้วโดนเงือกจับตัวไปครบเจ็ดวันพระศพจึงลอยขึ้นมาทำให้พญาผายูพระโอรสเสียพระทัยเป็นอย่างมาก พระองค์จึงตัดสินพระทัยว่าให้นำศพของพระบิดามาก่อเป็นกูขึ้นมา และสร้างวัดขึ้นมาครอบนั่นเองครับ นั่นคือวัดลีเชียงพระ เพื่อให้พระบิดาเป็นเทวดาคอยปกปักรักษาวัด ให้เป็นสิริมงคลกับชาวเชียงใหม่ มีบางตำนานบอกว่าวัดพระสิงห์มาจากคำว่าวัดที่พญาคำฟูสิงอยู่ หรือปกปักรักษาอยู่นั่นเองครับหากเราเดินเข้ามาในวัดสิ่งแรกที่เราจะเห็นนั่นก็คือ วิหารหลวงเป็นที่ประดิษฐานพระศรีสันเพชร พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระประธานเดิมของวิหารหลวงหลังเก่าครับ และวิหารแห่งนี้จะเป็นจุดแรกที่เราจะไหว้พระขอพรกันครับหลังจากกราบพระที่วิหารเสร็จแล้วจุดที่สองคือพระอุโบสถของวัดครับพระอุโบสถที่นี่จะไม่เหมือนกับพระอุโบสถที่วัดอื่น เนื่องจากว่ามีทางเข้าสองทางครับ เพราะในสมัยก่อนมีพระภิกษุณีมาจำวัดอยู่ จึงต้องแยกพระภิกษุสงฆ์และพระภิกษุณีคนละด้าน เพื่อทำพิธีกรรมทางศาสนาครับ ด้านในพระอุโบสถตรงที่อาจารย์กำลังกราบนี้เรียกว่าโขงพระเจ้าครับ ก่อนหน้านี้พระประธานจะเป็นพระพุทธสิหิงค์ แต่ตอนนี้ย้ายไปที่วิหารลายคำ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปกราบท่านครับและนี่คือวิหารลายคำที่ประดิษฐานพระพุทธสิหิงค์ครับมีบางตำนานกล่าวไว้ว่าในการสร้างนั้นผู้สร้างตั้งใจจะสร้างพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่มีความเหมือนกับพระพุทธเจ้ามากที่สุด จึงให้พญานาคที่เคยเห็นพระพุทธองค์แปลงกายมาเป็นแบบให้ครับ แต่ว่าในขณะที่หล่อพระพุทธรูปมีช่างคนหนึ่งทำไม่ถูกพระทัยเจ้าองค์หนึ่งครับ จึงถูกหวดด้วยไม้ และไม้นั้นก็ไปฟาดที่นิ้วทำให้นิ้วเจ็บครั้นพอหล่อพระพุทธสิหิงค์เสร็จเรียบร้อย ปรากฏว่านิ้วของพระพุทธสิหิงค์ก็มีรอยชำรุดที่นิ้วเช่นเดียวกันครับ ทุกครั้งที่เรากราบขอพรพระ สิ่งสำคัญที่สุดคือจิตใจที่สงบมีสติ และพรที่ขอต้องเป็นพรอันประเสริฐที่จะเกิดประโยชน์กับตนและผู้คนครับ การแสดงออกในการกราบพระจึงต้องมีความปราณีตด้วยสติภายใน และปราณีตด้วยกิริยาภายนอก รวมถึงการไหว้สักการะที่ปราณีตจากความศรัทธาเช่นเดียวกันครับ จุดต่อไปคือพระเจดีย์ประจำปีมะโรง สำหรับคนที่เกิดปีมะโรงและลูกหลานพญานาคควรมากราบไหว้บูชา เพื่อให้เกิดสิริมงคลครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่ ขอบารมีของพระพุทธสีหิงค์คอยปกปักรักษาอำนวยอวยพร ให้ทุกท่านเป็นผู้ที่เจริญ เจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยสุข เจริญด้วยกัลยาณมิตร คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา วิบากกรรมใดที่เผชิญอยู่ขอให้ค่อยๆมาลายหายไป ให้จากวินาทีนี้เป็นต้นไปมีแต่สิ่งดีงาม สิ่งประเสริฐเกิดขึ้นกับชีวิต ให้มีทรัพย์ดี ร่างกายดี กัลยาณมิตรดี เพื่อให้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมทุกท่านเทอญ